กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้เราก็อยู่ในเกม solo leveling arise นั่นเองครับผมซึ่งในคลิปนี้นะก็จะมาจัดทางด้านของ tier list อาวุธนะครับผมพร้อมกับอธิบายนะผมแล้วก็รีวิวทางด้านของแต่ละอาวุธด้วยว่าเฮ้ยอาวุธชิ้นไหนนะผมมันเก่งยังไงแล้วก็ควรอัพอะไรนำเนาะเพื่อเป็นแนวทางนะผมการเล่นให้กับแต่ละบุคคลกันละกันโดยสำหรับการจัด tier list ขอบอกไว้ก่อนนะครับผมว่าการจัด tier list ไม่ว่าจะเป็นช่องใดก็ตามนะครับผมรวมถึงช่องผมด้วยเนี่ยมันก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับผมแล้วแต่การใช้งานเนาะบางคนอาจจะชอบอาวุธชิ้นนี้มากกว่าบางคนอาจจะชอบอาวุธชิ้นนั้นมากกว่ามีการใช้งานดูแล้วนะครับผมแล้วก็รู้สึกว่าผมเนี่ยให้ tier list ก็จะเป็นดังนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาพูดกันดีกว่าแต่ก็ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปกันนั้นสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆมีคุณภาพเติมเกมราคาถูกการเติมเองผมก็ขอแนะนำเป็นร้านเติมเกม PowerPay เลยครับนอกจากร้านจะเติมถูกการเติมเองแล้วนะร้านยังเปิดบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยหากใครสนใจก็สามารถ search เข้าไปใน Facebook ได้ครับว่า P O W A R P A Y หรือที่ลิงก์ใต้คลิปก็ได้ครับผมอย่าลืมไปใช้บริการกันนะซึ่งตอนนี้นะครับผมทางด้านของเกม solo leveling arise เนี่ยสามารถเติมได้กับร้านเติมเกม PowerPay แล้วเพราะฉะนั้นอยากเติมถูกการเติมเองต้องที่ร้านเติมเกม PowerPay กันด้วยนี่ครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมสำหรับทางด้านของอาวุธเดี๋ยวเรามาอธิบายกันก่อนว่าเฮ้ยอาวุธเนี่ยมันมีการใช้งานยังไงเนาะหลังจากที่เราเนี่ยสวมใส่อาวุธไปมันจะมีการเกิดเอฟเฟกต์ดังนี้ครับผมหนึ่งเลยการโจมตีปกติของเราเนี่ยมันก็จะเป็นการโจมตีแบบหนึ่งฮิตสองฮิตสามฮิตแล้วก็เข้าสู่ Core Attack ซึ่งจะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผมก็สามารถดูเปอร์เซ็นต์ damage ได้แต่ละอาวุธของคุณนั่นเองครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของ skill อาวุธครับผมหลังจากที่เราเนี่ยมีการกดใช้ก็จะเป็นท่าทางการโจมตีอะไรต่างๆนานาเนาะเพื่อที่จะทำ damage นั่นเองแล้วก็เอาไว้ใช้ในเรื่องของการสลับอาวุธด้วยบางครั้งเนี่ยเราอาจจะถือกรีมมัวอยู่นะครับผมกดสลับไป skill ที่สามของอาวุธคาตานะอย่างงี้มันก็จะมีการชักอาวุธคาตานะออกมาแล้วก็ทำ damage นั่นเองนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะดังนั้นเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับผมเราก็จะมาจัด tier list กันดีกว่าว่าอาวุธ tier list ไหนนะครับผมอยู่ tier ไหนบ้างซึ่งผมเนี่ยจะให้ tier list อยู่ S S S แล้วก็ A แล้วก็ B นะครับผมเท่านั้นเนาะ tier C มันกากเกินไปไม่อยากเอาให้กันแล้วกัน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูแต่ละอาวุธกันดีกว่าทั้งหกอาวุธตัวไหนอยู่ tier ไหนกันบ้างเพื่อบางคนเนี่ยอาจจะเอาไปเป็นแนวทางนะผมในการที่เราจะไป ดี เอ ดี หาเนาะเรามาเริ่มจากอาวุธชิ้นแรกครับผมที่ผมให้อยู่ tier ต่ำสุดเลยนั่นคือทางด้านของดาบยาวจักรพรรดิอสูรครับซึ่งการใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างขัดใจนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องรอเคาน์เตอร์อ่ะเรามาดูกันนะครับผมเมื่อเราเนี่ยมีการใช้ skill นะครับผมเน้นย้ำว่า skill skill คืออ่ารูปแบบที่สามอย่างที่ผมเคยบอกไปก่อนหน้านี้นะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยมีการกดใช้ skill สายฟ้าฟาดครับผมเราเนี่ยจะมีการสร้างโล่เกราะป้องกันขึ้นมานะผมแล้วก็มีการโต้กลับครับเมื่อโต้กลับสำเร็จเนี่ยจะมีการปรับใช้เอฟเฟกต์หมดสติและก็จะทำให้เกิดพายุเพลิงขาวเรามาดูกันดีกว่าครับผมหนึ่งเลยการที่เราเนี่ยกด skill ตัวนี้เราจะได้เกราะป้องกันใช่ไหมซึ่งจะมีการสร้างโล่เกราะป้องกันนะผมหนา สิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตครับระยะเวลาต่อเนื่องแค่สามวินาทีเท่านั้นนะครับผมก็จะเป็นระยะเวลาที่เอาไว้ตั้งท่ารอเคาน์เตอร์นั่นแหละนะครับผมไม่ได้มีอะไรมากนะ ในเรื่องของเกราะป้องกัน แล้วก็ในระหว่างที่เราเนี่ยมีการตั้งท่าแล้วมอนเนี่ยมีการมาโจมตีใช่ไหมก็จะเข้าสู่สถานะที่ชื่อว่าโต้กลับนะผมโดยโต้กลับเนี่ยมันจะให้ดังนี้ครับหนึ่งเลยมันจะให้ในเรื่องของหมดสติตัวละครที่โดนเนี่ยจะมีการ stun สามวินาทีอ่ะถือว่าใช้ได้นะผมแล้วก็จะได้ในเรื่องของพายุเพลิงขาวนะผมจะมีการสร้างนะผมวงรอบๆแล้วก็มีฟ้าผ่าลงมาโดยพลังโจมตีของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง แปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สร้างสายฟ้าเนี่ยทำ damage หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีครับขึ้นมารอบๆตัวทุกวินาทีอีกด้วยนะครับผมเป็นระยะเวลาต่อเนื่องสิบวินาทีนั่นเองโดยอาวุธชิ้นนี้ปัญหาเลยก็คืออย่างที่ผมบอกไปครับมันขัดใจในเรื่องของโต้กลับนี่แหละเวลามอนจะตีเราต้องสลับอาวุธมาให้แบบเป๊ะๆนะครับผมเพื่อที่จะตั้งท่ารอเคาน์เตอร์นะครับผมแล้วก็จะเกิดวง barrier แต่ข้อดีมันก็มีอยู่นะครับผมหลังจากที่เราเนี่ยมีการเคาน์เตอร์กลับได้แล้วมันก็จะมีการสร้างวง barrier ใช่ไหมในระหว่างนี้นะครับผมสามารถสลับไปใช้อาวุธชิ้นอื่นได้เลยนะครับผมดังนั้นมันก็มีข้อดีอยู่อ่ะแล้วแต่ทุกคนเนี่ยจะใช้เนาะมันก็ไม่ได้แย่เสมอไปสามารถเอาไปเล่นในแบบว่ามอนแพ้ธาตุลมใช่ไหมก็เอาอาวุธชิ้นนี้ไปเล่นได้นะครับผมไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นส่วนในเรื่องของการอัพ skill นะครับผมอัพ skill ไหนดำดีผมแนะนำเนี่ยให้ทุกคนอัพเป็นทางด้านของอ่า skill อาวุธไปเลยนะครับผมส่วนในเรื่องของการโจมตีปกติแล้วก็ core attack เนี่ยถือว่ามันต่ำมากๆเลยแนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปเล่นทางด้านของอาวุธชิ้นอื่นดีกว่า <laughs> ที่มันมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงกว่านี้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยแนะนำแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นเป็นหลัก อาวุธชิ้นนี้ยืน field ยืนโจมตีเนี่ยก็สามารถอัพได้ครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปครับผมขยับมาอีกหนึ่ง tier หน่อยนะครับผมเป็น tier B กันแล้วกันเนาะนั่นคือกระบองโวคานนั่นเองครับหลังจากที่เราเนี่ยมีการกดใช้ skill ไฟบรรลัยกันก็จะมีการปรับใช้โวคานคุ้มภัยนั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทีละอย่างกันดีกว่าครับหนึ่งเลยนะครับผมโวคานคุ้มไฟเนี่ยจะมีการให้เกราะป้องกันเท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีครับผมเมื่อใช้การโจมตีปกติหรือว่า core attack เนี่ยจะเกิดเอฟเฟกต์นะผมหลอมรวมขึ้นมาครับโดยเอฟเฟกต์หลอมรวมอธิบายเพิ่มเติมขึ้นไปอีกเมื่อระยะเวลาเอฟเฟกต์หลอมรวมสิ้นสุดนะครับผมหรือว่าเอฟเฟกต์เนี่ยมีการถูกยกเลิกโวคานคุ้มภัยก็จะมีการระเบิดแล้วก็สร้างความเสียหายเป็น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับผมของพลังโจมตีสามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึง สามสิบ ชั้นเมื่อระเบิดไปแล้วจะมีการสร้าง damage เพิ่มเติมอีก หกเปอร์เซ็นต์ ต่อการซ้อนทับหนึ่งครั้งอีกด้วยโดยการเก็บ stack ของหลอมรวมนั่นก็คือการโจมตีปกติหรือว่าการใช้ Core Attack นั่นแหละนะครับผมมันก็จะทำให้เก็บ stack อ่าจะเป็นประมาณนี้โดยเทคนิคการเล่นของอาวุธชิ้นนี้ก็คือเป็นอาวุธสำหรับการยืน field อยู่แล้วในเรื่องของ skill อาวุธเนี่ย damage อยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเบามากที่สุดในบรรดาอาวุธละมั้งเฮ้ยมันยังมีคาตานะหรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะเอาเป็นว่ามันอยู่ประมาณ หนึ่งพัน กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายแต่ที่หลักๆเลยก็คืออาวุธชิ้นนี้เนี่ยสำหรับใครที่ไม่ชอบอาวุธที่ตีแบบอืดๆนะครับผมตีเหมือนดาบใหญ่เนี่ยก็อาจจะคิดเหมือนผมก็ได้นะผมอาจจะไม่อยากเล่นไม่อยากได้อาวุธชิ้นนี้นะเพราะว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันเป็นอาวุธยืน field อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันต้องใช้การโจมตีปกติแล้วก็ใช้ในเรื่องของ Core Attack เพื่อเก็บ stack damage ระเบิดใช่ไหมล่ะอ่าเพราะฉะนั้นแล้วมันจะต้องเอาอาวุธตัวนี้มายืน field ส่วนในเรื่องของอการอัพ skill นำนะครับผมอัพอะไรดีผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยอัพ Core Attack นำแล้วก็จะเป็นทางด้านของการโจมตีปกติกันแล้วกันนะครับผมเอาไว้ทำ damage เนาะจะประมาณนี้อย่างสุดท้ายเนี่ยก็ใช้เป็นทางด้านของ skill อาวุธนะครับผมอัพไปเรื่อยๆสำหรับใครที่ใช้อาวุธตัวนี้เป็นหลักนะครับผมโดยอาวุธชิ้นนี้ก็จะเป็นทางด้านของธาตุไฟเนาะมอนตัวไหนแพ้ไฟก็สามารถเอาไปโจมตีได้อย่างที่ผมบอกไปครับมันรู้สึกอื่นๆต่อไปครับเราไปดูทางด้านของ tier S กันดีกว่าโดยอาวุธ tier S นะครับผมอย่างต่อไปที่ผมจะให้นั่นก็คือเคียวแห่งเงานั่นเองครับโดยเคียวแห่งเงาเนี่ยก็จะมีการใช้ skill อาวุธนะครับผมโดยการใช้ skill อาวุธแล้วมันจะมีการหัก เอช พี เรา ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีการสร้าง skill damage เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับโอ้โหอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะเกี่ยวกับทางด้านของ skill เท่านั้นเลยอาวุธชิ้นนี้มีการแจกฟรีนะลืมบอกไปแจกฟรีถึงหนึ่งดาวด้วยซึ่งเราก็ทำ challenge ให้มันเสร็จอย่างที่ผมบอกไปครับ passive ก่อนหน้านี้เนี่ยเขามีการบอกว่าหลังจากที่เราเนี่ยมีการใช้กด skill หัก เอช พี แล้วก็ทำ damage เพิ่มเติมใช่ไหมจริงๆเปอร์เซ็นต์ตั้งต้นนะครับผมอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเยอะอยู่แล้วนะแล้วก็ damage เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อาวุธชิ้นนี้นะครับผมก็เอาไว้ มาสลับนะผมสลับทำ damage กันแล้วกันนะผมไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยไปยืน field แต่ถามว่ายืนได้ไหมมันก็พอได้แหละโดยเปอร์เซ็นต์การโจมตีครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามก็ถือว่าสูงอยู่นะอ่าหนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การโจมตีแบบ Core Attack เนี่ยก็อยู่ หกร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็สูงอยู่นะครับผมแต่ถ้าเทียบกับอาวุธอื่นๆเนี่ยมันไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรเนาะก็สลับมาใช้ซึ่งผมแนะนำเลยนะถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นอาวุธชิ้นนี้นะครับผมในการยืน field เพราะว่าอาวุธชิ้นนี้ Core Attack แม่งแรงเหลือเกินนะผม หกร้อยเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อยากเล่นผมแนะนำเลยนะเอาไปเล่นคู่กับทางด้านของอาวุธคาตานะเพราะว่าอาวุธคาตานะเนี่ยมันสามารถ buff crit damage ซ้อนทับได้นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะซึ่งอาวุธชิ้นนี้เนี่ยก็จะได้เพิ่มขึ้นถึงหนึ่งดาวโดยหนึ่งดาวเนี่ยจะมีเงื่อนไขก็คือเลือดต้องต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับถึงจะมีการเปิดใช้พรมแดนมืดโดยเอฟเฟกต์พรมแดนมืดก็คืออัตรา critical เนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองแล้วก็อาวุธถัดไปกันดีกว่านะครับผมนั่นก็คือกรีมัวของเททิสนะครับผมโดยกรีมัวตัวนี้บอกเลยเลยว่าตั้งแต่เห็น preview เนี่ยผมแม่งรู้สึกว่าไม่อยากได้แล้วก็ไม่อยากเล่นด้วยซ้ำนะครับผมแต่พอเอามาลองเล่นดูโอ้โหเป็นอาวุธที่แบบหลายๆคนแม่งก็บอกว่าโกงอ่ะผมก็คิดว่าโกงนั่นแหละ <laughs> แม่งโกงอย่างมากเลยอ่ะโดยการใช้อาวุธชิ้นนี้นะครับผมเมื่อเราเนี่ยมีการใช้วาลีซัดศาสตร์เนาะซัดเข้าเป้าเนี่ยมีโอกาส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่จะมีการปรับใช้โครไอซ์นะครับผมให้แก่ศัตรูโดยโครไอซ์เกิดอะไรขึ้นนะครับผมจะทำให้เป้าหมายที่อยู่ในสถานะหยุดการเคลื่อนไหวชั่วคราวนะครับผมแล้วก็เมื่อเอฟเฟกต์ตัวนี้หมดลงจะได้รับ damage เพิ่มขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมของ damage ที่ได้รับเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง สี่ วินาทีนั่นเองครับผมเข้าใจกันง่ายๆหลังจากที่เราเนี่ยมีการใช้ skill อาวุธตัวนี้นะครับผมฝ่ายศัตรูที่โดนอาวุธชิ้นนี้ก็จะมีการแช่แข็งครับซึ่งบอกเลยเลยว่าแช่แข็งทุกตัวในเกมไม่ว่าจะเป็นบอสตัวเบอร์เริ่มแล้วก็ปริมาณ damage ตั้งต้นของตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าสูงเลยอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีหมู่อีกต่างหากโอ้โหบอกได้เลยว่าอาวุธชิ้นนี้เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากแล้วก็ในช่วงที่มันมีเอฟเฟกต์แช่แข็งใช่ไหมผมบอกได้เลยว่าไอ้ตัวนี้แหละมันเป็นอะไรที่ดีดียังไงนะผมโดยในระหว่างที่มันแช่แข็งอยู่นะครับผมเราสามารถใช้เบรกศัตรูได้อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะเพราะว่าเราจะสามารถทำ combo เบรกเกาะศัตรูโดยที่ศัตรูเนี่ยไม่ได้โจมตีเราดังนั้นนอกจากจะแรงแล้วนะครับผมยังทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้นหลังจากที่ มันออกจากสถานะตัวนั้นอีกโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรดีนะครับผมลองดูกันแล้วกันนะแบบถ้าเกิดว่าใครไม่เชื่อนะผมลองได้อาวุธชิ้นนี้แล้วลองเอาไปเล่นดูโอ้โหเป็นอะไรที่แบบโคตรดีมากนะอาวุธชิ้นนี้ผมก็ใช้เป็นแบบประจำประจำขอให้อยู่ tier เอส กันแล้วกันนะครับผมเนื่องจากแม่งโกงจริงอ่ะทีนี้นะครับผมเราไปดูทางด้านของอาวุธตัวที่ผมอวยกันบ้างไอตัวนั้นไม่ได้อวยนะครับผมแต่ตัวนี้เนี่ยอวยมากนั่นก็คือดาบปีศาจดอกเหมยนั่นเองครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกับทางด้านของอาวุธชิ้นนี้เมื่อเราเนี่ยมีการใช้ skill นะครับผมดอกเหมยผิวไหวเนี่ยก็จะมีการปรับใช้เอฟเฟกต์ดอกเหมยนั่นเองหลังจากที่เราเนี่ยมีการ dash ต่อเนื่องนะครับผมก็คือกด dash สองครั้งติดต่อกันนั่นเองครับผมจะมีการปรับใช้เอฟเฟกต์บานสะพรั่งเมื่อใช้ skill ดอกเหมยผิวไหวนะครับผมจะเป็นประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจกันดีกว่าครับผมเมื่อเราใช้ skill ตัวนี้นะครับผมจะมีการเก็บ stack ดอกเหมยอ่ะเรามาดูกันโดยการเก็บ stack ดอกเหมยก็คือ damage critical เพิ่มขึ้นถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ สามารถซ้อนทับได้สูงสุดถึงสามชั้นและระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยไม่จำกัดไม่อยู่ถาวร เป็นอะไรที่โคตรดีนะผมถ้าเกิดว่าเราเก็บครบสาม stack เนี่ยก็อยู่ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ cri damage มันดีไหมนะผมหลายๆคนอาจจะเล่นช่วงในตอนต้นใช่ไหมแล้วบอกว่าเฮ้ยอาวุธชิ้นนี้เอาจริงมันไม่ได้ดีแล้วมันก็กากมากๆเลยเขาบอกได้เลยนะว่าการให้ damage critical เพิ่มขึ้น สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากหลายๆคนแม่งมองข้ามมองข้ามเพราะอะไรเพราะว่าตอนต้นถามจริงอัตรา critical คุณมีเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าคุณตีไม่ติด critical คุณก็ไม่มี damage critical นะครับดังนั้นอาวุธชิ้นนี้เนี่ยมันจะเป็นอาวุธช่วง end game นะครับผม end game เนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะมี cri damage ประมาณ ห้าสิบ up กันอยู่แล้วโดยณปัจจุบันตอนนี้ผมเลเวลสามสิบเก้าเนี่ยมี cri damage อยู่ที่ประมาณราวๆสี่สิบกว่าๆนะครับผมก็ทำให้ติด cri รัวๆแล้วก็ใช้ประสิทธิภาพของดาบดอกเหมยเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นอย่างเช่นเราเอามาซ้อนทับ stack ได้ครบสามสิบหกชั้นแล้วใช่ไหมสลับไปใช้อาวุธของกีมัวนะครับผมกีมัวฉีดไปปั๊บเลือดบอสนี่หายแบบปุ๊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 บโอ้โห บอกได้เลยว่าโคตรที่จะแรงนะครับผมก็เป็นอาวุธอีกตัวหนึ่งที่สามารถใช้ทำ damage ได้นะครับผมแล้วก็ใช้ในเรื่องของ sup อาวุธชิ้นอื่นได้ก็คือ damage critical เนี่ยจะสูงขึ้นนะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะทีนี้ยังไม่ได้หมดแค่นั้นครับมันยังมีทางด้านของเอฟเฟกต์ทางด้านของบานสะพรั่งใช่ไหมโดยการใช้งานนะครับผมก็คือกด dash สองทีติดต่อกันจากนั้นก็กดใช้ทางด้านของดอกเหมยผิวไหวนะครับผมจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์ตรงนี้โดยเอฟเฟกต์บานสะพรั่งนะครับผมจะทำให้ดอกเหมยผิวไหวเนี่ย cooldown ลดลงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะแล้วก็พลังโจมตีเพิ่มขึ้นถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ครับอัตรา critical เพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องระยะเวลา แปด วินาทีนั่นเองครับผมจะเป็นประมาณนี้ถือว่าเป็นเอฟเฟกต์เอาจริงๆแค่ cri damage เนี่ยผมก็คิดว่ามันเยอะแล้วนะแต่ตัวนี้ก็บานสะพรั่งนะผมมีลด cooldown มีเพิ่มพลังโจมตีก็ถือว่าดีไปอีกนะครับผมเป็นอาวุธที่ถามว่าการ burst skill เนี่ยแรงไหมนะครับผมก็ถือว่าอยู่ในระดับใช้ได้นะครับผมแต่ที่มันดีจริงๆก็คือนี่แหละนะครับผมดอกเหมยเนี่ยสามารถเก็บ stack cri damage ได้ถึง สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราสามารถเอาไปเล่นคู่กับอาวุธชิ้นอื่นได้แล้วก็ต่อไปครับอาวุธธาตุแสงปืนคิลเดอะวูฟนะครับผมการใช้งานของอาวุธชิ้นนี้ครับเมื่อเราเนี่ยมีการกดใช้ skill อาวุธชิ้นนี้ครับผมก็จะมีการเปิดใช้งาน Call Attack ครับแล้วก็เมื่อใช้ skill เวลาพิพากษาเนี่ยจะมีการเปลี่ยน Call Attack ไปเป็นเริ่มออกล่านานหกวินาทีอีกด้วยเอาจริงๆ มันจะเขียนให้งงทำไมวะ พูดง่ายๆก็คือหลังจากที่เราเอาอาวุธชิ้นนี้เนี่ยไปกระแทกหน้ามอนใช่ไหม มันก็จะเข้าสู่สถานะ Core Attack นาน หก วินาที จากปกติเนี่ย Core Attack จะเกิดขึ้นตอนไหน จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อโจมตีครั้งที่ หนึ่ง ครั้งที่ สอง ครั้งที่ สาม แล้วก็ครั้งที่ สี่ ใช่ไหม ก็จะวน loop ประมาณนี้ แต่ตัวนี้นะครับผมเอาปืนไปกระแทกหน้า Core Attack เนี่ยจะอยู่นานถึง หก วินาที เราจะสามารถใช้ได้แบบรัวๆรัวๆเนาะ ในระหว่างนี้เนี่ย damage ก็จะเพิ่มขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมจะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ตัดทิ้งไปนะครับผม อันนี้เป็นเอฟเฟกต์อย่างแรก ส่วนอย่างที่สองนะครับผม แล้วก็ต่อไปอย่างที่สอง อันนี้ไม่เกี่ยวกับทางด้านของเอฟเฟกต์ตัวบนแล้วนะ มันจะเป็นแยกอีกต่างหาก นั่นก็คือหากคุณมีการใช้อาวุธชิ้นนี้นะครับผมภายในระยะ ซี เอ็ม damage ของคุณเนี่ยจะเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผม ซึ่งถามว่า damage ตรงนี้ตัวไหนจะแรงขึ้นบ้าง อ่า skill การโจมตีปกตินะครับผม แล้วก็ Core Attack เนี่ยจะแรงขึ้นนั่นเอง อ่า อาวุธชิ้นนี้ถามว่าอัพอะไรเป็นหลักนะครับผม ก็แนะนำนะครับผมให้ทุกคนเนี่ยอัพ Core Attack นำเลย แล้วก็การโจมตีปกติ แล้วก็ทางด้านของอาวุธเอาไว้ไปกระแทกหน้านะครับผมจะเป็นประมาณนี้ ถามว่าแรงไหม ก็ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับผมสำหรับอาวุธชิ้นนี้นั่นเอง แล้วก็อีกอย่างที่ผมคิดว่ามันดีแล้วก็ให้มาอยู่ tier ตรงนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันมีในเรื่องของตัวนี้เห็นไหมเอฟเฟกต์เบรกด้วยนะครับผมจากปกติเนี่ยที่อาวุธแต่ละอันเนี่ยไม่ค่อยมีเบรกให้เลย <laughs> นะตัวนี้ก็จะช่วยเบรกศัตรูได้ดีนะครับผมทำให้เราเนี่ยเล่นง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ถ้าเกิดว่ามอนเนี่ยยังไม่ถูกเบรกมันก็จะถึกมากๆเลยเนาะแต่ถ้าเกิดว่ามันโดนเบรกแล้วมันก็จะโดน stun นะครับพร้อมกับมันจะบางมากยิ่งขึ้นอีกด้วย อ่ะ จะเป็นประมาณนี้ครับ และนี่ก็คือ tier list ที่ผมรู้สึกว่าตั้งแต่เล่นมานะผม อ่ะ เอาชิ้นพวกนี้แหละ มันก็อยู่ tier ประมาณนี้ ส่วนใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปหน่อยละกัน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งไว้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ Goodbye ทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูออกไปพี่น้อง You say you on my way fuck you bitch กูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลานี้กูจะนอนเพราะวันกูทำแต่เพลงพวกมึง